สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ และสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับอออั๋นครับ วันนี้นะครับจะพามาชมวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ซึ่งออกณวัดเชิงเขานะครับ วัดเชิงเขาเป็นผู้จัดจำหน่ายให้บูชานะครับ ก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ จะมีการจัดสร้างอยู่ สอง รุ่นนะครับ เรามาชมรุ่นแรกกันเลยครับ รุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่นขอให้รวยนะครับนี่ฮะ ทรงแอปเปิลปีห้าสี่นะครับทรงเดียวกับรุ่นรวยยั่งยืนปีห้าสี่เลยนะครับ ก็จะมีเนื้อทองคำนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับก็ มีมากมายหลายสีครับ ลงยานะครับสวยงามครับนี่ฮะ รุ่นขอให้รวยนะครับซึ่งจะออกช่วงต้นปีนะครับของปีหกห้านะฮะ นี่ครับผม เป็น ต้นแบบนะครับต้นแบบมาจาก Apple รวยยั่งยืนปีห้าสี่เลยนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นรุ่นที่สองนะครับเป็นกฐินนะครับกฐินประจำปีมีอยู่แล้วครับหนึ่งวัดนะครับต่อหนึ่งรุ่น รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นรวยเฟื่องฟูนะครับนี่ฮะ ก็รุ่นนี้ครับสร้างน้อยมากๆหน้ากากทองคำก็สร้างสองร้อยเหรียญนะครับ ก็เนื้อเงิน สร้างน้อยนะครับเป็นกฐินนะครับก็จะมีกฐินรุ่นนี้ก็จะมีไก่ด้วยนะครับ ไก่รูปหล่อไก่ไก่บูชานะครับนี่ฮะจะเป็นกระไหลเงินนะครับแล้วก็กระไหลทองนะครับ ไก่ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งวัดเชิงเขานะครับจะโดดเด่นในเรื่องของ ไก่บูชานะครับอย่างเช่นไก่ปีหกสิบนะครับรุ่นเงินไหลมานะฮะ รุ่นนี้นะครับทุกคนก็คงจะพอจะทราบนะครับว่ารุ่นนี้โด่งดังนะฮะนิยมนะครับก็คือรุ่นเงินไหลมานะฮะปีหกสิบนะครับ ซึ่งวัดเชิงเขาเป็นผู้ออกนะฮะ ก็วัดเชิงเขานะครับออกหลายรุ่นครับก็มีรุ่นที่โด่งดังนะฮะก็จะเป็น มงคลบารมีปีห้าเจ็ดนะครับซื้อที่ดินปีห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็จะเป็น ชนะมารปีห้าแปดนะครับนี่ทรงนั่งพานนะครับ แล้วก็ปีหกสิบนะครับ จะเป็นเงินไหลมานะฮะ ปีห้าเก้าก็จะเป็น สร้างบารมีนะครับนี่ฮะทรงไข่นะครับทรงรูปไข่แล้วก็ ทรงพุ่มข้าวบินนะครับ ปีหกสิบก็จะเป็น เหรียญรุ่นเงินไหลมานะครับก็รุ่นนี้นะครับเนื้อเงินก็เป็นหมื่นอยู่แล้วฮะ ถ้าเป็นรูปหล่อไก่นะครับนิยมเลยนะครับรุ่นนี้ฮะ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ทางวัดเชิงเขาเป็นผู้จัดสร้างก็จะเป็นรุ่น รวยรวยเฮงเฮงนะครับก็วัดเชิงเขานะครับมีพระอาจารย์นิวัฒน์เป็นเจ้าอาวาสนะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะฮะศิษย์เอกเลยนะครับวัดเชิงเขาสระบุรีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ